สองหนุ่มหล่อมากความสามารถนะที่ตอนนี้เตรียมอวดความหล่อให้ inter fan นะครับได้เห็นแบบเต็มตากันแล้วนั่นคือเฮียซีพฤกษ์นะครับแล้วก็น้องฟอสคุณผู้ชม ตัวแทนจากเมืองไทยที่ล่าสุด บินไปเมืองเซี่ยงไฮ้ครับประเทศจีนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพื่อเตรียมตัวนะครับร่วมอีเวนต์สุดยิ่งใหญ่นะครับ World of นะครับ Ralph นะครับ Lauren คุณผู้ชม in เซี่ยงไฮ้นะแฟชั่นโชว์เปิดตัวคอลเลกชันสปริง 2025 ครั้งแรกนะครับในเอเชีย ที่จะจัดขึ้นวันพุธที่ 2 เมษายนนี้เวลา 1 ทุ่มเป็นต้นไปนะครับ ตามเวลาประเทศไทยก็คือพรุ่งนี้นะในฐานะแขกคนสำคัญนะครับของแบรนด์นะครับของเบนนะครับของแบรนด์
จ้ะ
Ralph นะครับ Lauren คุณผู้ชมบอกเลยว่าปังมาก
เออ
หล่อแล้วก็ที่สำคัญนะ งานดีมากนะคุณผู้ชม บอกเลยว่าเฮียซีนะครับกับน้องฟอสนะ จัดเต็มความหล่อนะครับ airport look นะครับ นี่เลย relax นะครับอเมริกันนะครับสไตล์ตั้งแต่ที่สนามบินกันไปเลยนะครับ
อื
โดยน้องฟอสนะ
ม
หล่อแบบชิลๆด้วยเสื้อยืดพิมพ์ลาย กางเกงทรงกระบอกสีขาว ใส่เสื้อเชิ้ตสีฟ้าลายทางนะครับ แล้วก็มีการคลุมทับอีกชั้นด้วย hoodie นะครับ Polar Bear คุณผู้ชม โหหล่อมาก เอาไปเลย 100,000 คะแนน
แต่รูปขึ้นเฮียซีฉ่ำเลยนะเมื่อกี้ <laughs> เออ
เมื่อกี้เป็นเฮียซีนะแล้วก็เมื่อกี้เราจะพูดถึงเฮียซีต่อเลย
อา
สำหรับเฮียซีนะครับ มาในหล่อโดดเด่นนะครับ
เฮียซี
นี่เป็นแบบว่าน้องนี่หล่อมากคุณผู้ชมกับเสื้อโปโลนะครับ
<laughs> เออ
ลายทางเข้าคู่กับเสื้อสเวตเตอร์
จ้ะ
ลายทางสีขาวดำ
อืม
จับคู่กับกางเกงยีนทรง carpenter คุณผู้ชม แล้วก็มีแบบว่ากระเป๋า
อ
ดีมากคุณผู้ชมฮิตมากนะครับ
ื ม
กระเป๋านะครับโปโลคุณผู้ชมเพนะครับ canvas tote คุณผู้ชม ดีมาก
โทษ <laughs>
canvas tote
ไม่ใช่
ไม่แต่ว่าลุคของสองหนุ่มเนี้ยคือดีจริง
<laughs>
เราให้คนละ100,000 คะแนน
เห็นไหมทุกคนทำอะไรเราต้องมีสติเพราะไม่งั้นเราใส่อะไรไปอ่ะเขาจะพูดหมดทุกอย่าง
อ่ะ
<laughs> อ่ะ
อันนี้แบบว่าแค่น้ำจิ้มนะยังหล่องานดีขนาดนี้นะ
จ้ะ
พรุ่งนี้นะครับที่เราบอกไปวันที่ 2 เมษายนนะครับเตรียมดูกันได้นะกับแฟชั่นโชว์นะ
ครับผม
เวลาดี 1 ทุ่มเป็นต้นไปนะครับ ตามเวลาของประเทศไทย ก็มาดูกันว่าจะหล่อเท่ก้าวใจ หรือว่าจะมาในหล่อเรียบหรูแบบลุคคุณชาย
อื ม
แต่เราเชื่อเลยคุณผู้ชมหล่อแน่นอน
ใช
เตรียม่แบบว่ารับแรงกระแทกได้เลยนะ แฟนๆก็รอติดตามนะครับลุคสองหนุ่มกันได้นะครับ
เนาะแต่ลุคนี้ก็เป็นแบบอเมริกันสไตล์ไงแบบว่าหนุ่มหนุ่มอเมริกันแบบชิลชิลชิคชิคอะทุกคนค่ะดูแล้วมันรู้สึกยังไงสบายตาเออดูแล้วรู้สึกว่าอยากทำความรู้จักเอออยากจะ
ครับ
ล้วงกระเป๋า <laughs> เพื่อขโมยเงิน <laughs> ไม่ใช่นะทุกคนก็เป็นลุคที่มันดูชิลอ่ะแม่มันดูดีมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวพอไปร่วมงานอีเวนต์เสร็จปุ๊บเนี่ย เชื่อว่ามาแน่
กระเป๋าสวยมากนะ
กระเป๋าแม่ชอบเนี่ยแม่ชอบถือกระเป๋าแบบนี้เพราะฉะนั้นแม่ต้องมี่สักใบสองใบแล้ว
ใช
นะคะแล้วก็ไปเดินแบบชิคๆชิลๆแบบที่สนามบินบ้างถ่ายรูปแบบนี้ไงตามรอยสองหนุ่ม
อ่า ก่อนขึ้นเครื่อง
ใช่ไหม โอ้ จริงๆ Airport Look อะช่วงไม่ได้ช่วงนี้แหละทุกคนค่ะ มันยังเป็นช่วงที่แบบคนแบบฮิตตลอดกาลจริงๆเนาะสำหรับเวลาเราไปแบบเช็คอินสักนิดนึง ใช่ไหมก่อนบินอะไรอย่างเงี้ย แล้วสองหนุ่มนี่ก็แบบเท่มากๆจริงๆเนาะเดี๋ยวรอดูแล้วกันเนาะว่าในงานเนี่ยน้องจะมาแบบ อลังการขนาดไหนแม่ให้คะแนนน้องรอไปก่อนเลย
อ่า เราให้ไปแล้วคนละ100,000คะแนนนี่ขนาดบอกว่าออกจากก่อนออกจากสนามบินเมืองที่เมืองไทยนะแน่นอนว่าที่เซี่ยงไฮ้เอาไปอีกคน100,000ล่วงหน้าเลย